สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชม ต้นผักหวานของผมเองครับที่ปลูกไว้นะครับ ก็ ช่วงแรกจะดูแลมากน้อยครับ อันนี้ก็สิบกว่าปีละ ก็บางต้นก็ ที่เห็นนะครับ เป็นดอก ตัวเมียนะครับ ก็ติดผลละ นะครับ ผมไม่ เผาไฟนะครับไม่เคยได้ริดใบมันแต่ก็ตัดบาง ตัดต้นนะครับไม่ให้มันสูงนะครับ ดูครับแตกดีนะดูเลยครับ ไม่ได้ริดใบนะครับ ไม่ได้เผาไฟ แตกยอดแตกใบเพียบเลยนะครับ ไม่เผาไฟต้นไม่โทรมนะครับ อยู่ได้นานครับ ดูครับ นี่ครับ แตกเพียบเลย แต่ปัญหาตรงที่ว่า ไม่ตัดนะมันสูงเก็บลำบากนะครับตอนเองนะครับ ยอดอ่อนๆครับ ดูครับ ไว้ธรรมชาติครับธรรมชาติดูแล